สวัสดียามมื้อเช้าจ้า เช้านี้ก็เป็นวันที่ 4 วันพุธที่ 4 ธันวาคม 2567 เนาะค่ะ เป็นจั่งใดน้อ ผู้ใดถ้าตำลาว กะเมื่อคืนนี้สิเว้าให้ฟังเนาะค่ะ คือลูกสาวมาเป็นดรัมเมเยอร์ เพิ่นมาแต่งตัวแต่เดิกเนาะ เบิกทรัพย์ก็เลยมาเช่าโรงแรมนอน ปรากฏว่าก็สิมีศาลพระภูมิเนาะค่ะ อยู่หน้าโรงแรม เบิกทรัพย์ก็คิดอยู่ เจ้าที่แฮงคักๆ ว่าซั่น เบิกทรัพย์ก็เลยมานอน นอนบ่หลับ นอนบ่หลับ เป็นจั่งใดบุ สิหลับก็บ่หลับแหม สงสัยเจ้าที่แฮงคักเมื่อคืนนี่ ก็เลยไปส่งลูกสาวตอนเที่ยงคืน เลยกลับมาใหม่ มานอนใหม่ มาแล้วก็เลยว่า เอ๊ะ เจ้าที่แฮงจั่งซี้ ขอเลขก่อนนะ ว่าซั่น ขอตำลาวมื้ออื่นก่อนนะ ว่าซั่น <laughs> อันนี้อีหลีเด้นี่ ว่าสิบ่ขอละ เจ้าที่แฮงก็ต้องขอละว่ามื้อนี้ ว่าซั่น เบิกทรัพย์ก็เลยท่องคาถาขอเลข ขอตำลาวให้เอฟซีแหน่ ว่าซั่น แก้มือแหน่ หวยใหญ่น่ะเจาะบ่ถืก ว่าซั่น ก็เลยมาฝันเมื่อคืนนี่ แต่ว่าฝันนี่เป็นตาถืกเด้ ฝันว่าข้ามลาวเทื่อใดน่ะเลขเข้าซุเทื่อ ฝันว่าพาเอฟซีน่ะข้ามฝั่งลาว ข้ามฝั่งลาวไปเฮ็ดหยัง อันผู้หญิงเพิ่นมาหาเบิกทรัพย์ เพิ่นว่าพาข้ามลาวแหน่ สิไปหาน้องสาว น้องก็บ่แม่นน้องแท้ๆ หรอก แต่ว่าฮักกันแพงกัน ฮักคือน้องสาว เพิ่นว่า ฮักส่ำน้องสาวผู้หนึ่ง ฮักคือเอื้อยคือน้อง เพิ่นว่า ไปติล่ะ ข้อยสิพาเจ้าข้ามลาว ว่าซั่น พาเพิ่นข้ามลาวไปอีหลีมื้อคืนนี่ ไปฮอดเพิ่นเลยไปนอนบ้านน้องสาว เพิ่นค่ะให้น้องสาวนอนทางใต้เนาะ ผู้เอื้อยก็นั่งทางเทิง นั่งทับอยู่จั่งซี้ นั่งทับโตอยู่ทางเทิง ก็เลยว่า มาคือนอนหยอกกันบ่ คือบ่นอนดีๆ คือนั่งทับเพิ่น ว่าซั่น ขอตำลาวจั่งใดจั่งฝันเห็นอันผู้หญิงให้พาไปข้ามลาวไปหาน้องฮัก ฮักกันคือเอื้อยคือน้อง ตำลาวคืนนี้สิบ่มาเลขเอื้อยน้องบ่ เอฟซีตีคอมเมนต์ตีความฝันให้อีกแหน่เด้อ บอกให้ฝันเป็นโตก็บ่เป็นโต ฝันแต่ปริศนาเนาะ เมื่อคืนก็ได้นอนหน่อยๆ หนึ่งนะคะ เพราะว่านอนบ่หลับจนเที่ยงคืน เที่ยงคืนก็ไปส่งลูก ก็เลยตัดสินใจขอเลขเลยเมื่อคืนเนี่ย ฝันมื้อวันพุธเด้อค่ะ วันที่ 4 ธันวาคม 2567 เอฟซีก็ลองตีเบิ่งว่าความฝันสิตีเป็นตัวใด เบิกทรัพย์ก็บ่ถนัดตีปานใด บ่คือฝันเป็นโตแหมพี่น้อง คันฝันเป็นโตนะไคแน่เนาะค่ะ กับต่องวดนี่ฝันเห็นช้างแม่กับลูก ผู้ใดบอกก็บ่ฟัง ดื้อหลาย บอกฟังแต่เบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์บอกเพิ่นน่ะฟังความ เพิ่นตีให้ 179 อันนี้ก็บ่ฝันเป็นโต เขาเจ้าก็เลยตีให้เอฟซีหลายๆ คนเนาะ ตีให้ 179 ว่าซั่น ผู้คนก็ 71 79 19 เนาะ ตีบ่คือกันนะ ไปตำลาวเบิ่งกันนะเลยว่า แต่ว่าอันเลขเอื้อยน้องตำลาวเมื่อคืนข้ามลาวคักข้ามลาวเนี่ย เบิกทรัพย์ว่า 42 43 กับ 54 กับ 44 44 นี่ออกไปแล้ว เป็นหยังคือว่า 44 ผู้หญิงทั้งคู่ แต่เบิกทรัพย์หามัก 42 43 กับ 54 เพราะว่าเป็นเลขเอื้อยน้องเนาะค่ะ มักติด 4 เพราะว่าผู้ข้ามไปหาน้องน่ะเป็นผู้หญิง ผู้หญิงก็ต้องมีนาม 4 เนาะ เบิกทรัพย์พาไป เพิ่นผู้หญิงทั้งคู่ บัดนี้ก็ 42 แต่ว่าเพิ่นว่าฮักกันคือเอื้อยคือน้อง เอื้อยน้องกันว่าซั่น ฮักกันคือเอื้อยคือน้องว่าซั่น เอื้อยน้องนี่ต้อง 43 งวดที่แล้วนั่นเบิกทรัพย์ก็เลยฝันแบบนี้ล่ะ มันเลยออก 43 แต่เบิกทรัพย์ฝันคิ้วอยู่เด้ แต่ว่าเจาะบ่ถืกแหม ได้พาเอฟซีเสียเงินซ้ำรัฐบาลไทย ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ฝันว่าไปหาน้อง ชวนน้องเมือบ้าน เลขเอื้อยน้องก็ 43 ก็คิดอยู่ 43 มันสิมาบ่ มันบ่งามก็เลยบ่ปล่อย บัดมื้อคืนนี่มาฝันว่าพาผู้หญิงข้ามลาวไปหาน้องฮัก ฮักกันคือเอื้อยคือน้อง ตีคอมเมนต์มาแหน่เด้อ ตีว่าจั่งใดคอมเมนต์มาแหน่ เบิกทรัพย์สิตีถืกบ่ ตำลาวคืนนี้เนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง ตีเป็น 42 43 54 สามตัวก็ฝันต่องวดเนาะ บอกรัฐบาลไทยเลยเด้ 179 แต่ว่าย่านมาตำลาว หรือว่าผู้ใดสิกลับหัวเป็น 176 ก็ได้ แต่เบิกทรัพย์ว่านามช้างต้องมี 9 ก็บ่แน่เด้ อาจสิมา ส่วนตัวรอง 44 44 นี่ มันออกไปแล้ว บ่รู้ว่าสิมาบ่ บ่มั่นใจนะคะ แต่ว่าให้ก็กันไว้ อาจสิซื้อจักบาท 2 บาทก็ได้ แต่ว่าชอบนะเจาะไปสามตัว 42 43 แล้วก็ 54 เพราะว่าเลขติด 4 เลขเอื้อยน้องเนาะ ก็มัก 43 ละจ้ะ มัก 43 34 แหละ 42 นี่ก็ยังบ่แม่นเอื้อยน้องปานใด แต่ว่าเป็นผู้หญิงสองคนซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ ผู้หญิงสองคนน่าจะ 42 ก็ชอบ 43 34 เด้อ 54 ก็เป็นไปได้ 54 นี่ก็เป็นไปได้ ทรงฝันดีอยู่ คิดว่าปู่ศรีสุโธจะมาซอยเบิกทรัพย์เฮ็ดสร้างเวียงวังอยู่ดอก เพราะว่าฝันว่าได้ไปนั่งอยู่ตำหนักเพิ่นอยู่คำชะโนด เป็นศาลพญานาค เบิกทรัพย์ไปนั่งนำเพิ่น เพิ่นเป็นรูปปั้น แล้วมีผู้หญิงผู้หนึ่งใส่ชุดสีเขียว เพิ่นว่าเป็นร่างทรงปู่ เพิ่นบ่เชื่อเบิกทรัพย์ เพิ่นก็เลยมาว่าให้ บาดนี้ว่าให้ เพิ่นก็มากราบปู่อยู่ เบิกทรัพย์ก็เลยเสกปู่ให้กลายเป็นงู ปู่ก็เลยกลายเป็นงู สิกัดยายคนนั้น เพิ่นก็เลื้อยไปเลื้อยมาให้เห็นเนาะ เบิกทรัพย์ก็เลยว่าพอแล้วล่ะปู่ คนมาถ่ายรูปหลายแล้ว เพิ่นได้ย่างกลับคืนมาละกลายเป็นร่างคน แล้วมานั่งในตำหนักกับเบิกทรัพย์ พอนั่งลงกลายเป็นรูปปั้น เป็นรูปปั้นปู่ศรีสุทโธ ในความฝันคือระบุเลยว่าปู่ศรีสุทโธ สาธุปู่ศรีสุทโธ ถ้าแม่นว่าปู่เมตตาลูกหลานก็ให้ตำลาวคืนนี้ออก 4334 เด้อ ให้ถืกตำลาวแน่เด้อคืนนี้ ขอให้เอฟซีได้ ขอให้ลูกหลานได้ มีเงินมีทองกันถ้วนถ้วนหน้า ขอบารมีปู่ให้ถืกแต่ตำลาวไป จนฮอดรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยก็อย่าให้พลาดจักงวดเด้อ แล้วก็ให้ฝันแม่นบอกแม่นพร้อมเด้อ มาบอกลูกหลานในความฝัน สิอาศัยบารมีปู่ย่าเฮานี่ล่ะ ปู่ศรีสุทโธ ย่าปทุมมานะคะ ปู่แปดศอก ย่าแปดศอก ปู่เจ้าที่ มื้อนี้ปล่อยตำลาวนอกสถานที่ ขอให้หมานกว่าเก่าเด้อ ภูมิเจ้าที่อยู่นี่ก็ดลบันดาลให้ตำลาวแตกเด้อคืนนี้ ก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ภูมิทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ซ่อยให้เลขของข้าพเจ้าเข้า ซ่อยให้เอฟซีมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานเด้อ ไปเบิ่งเลขนำกัน เป็นแนวทางนะคะ วันที่ 4 เดือนธันวาคม 2567 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ท่านใดสิตีความฝันว่าจังใดคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะค่ะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เป็นเพียงความฝัน มีเข้ามีหลุด ก็ให้พิจารณาชมเพื่อความบันเทิงนะคะ สิมาตัวใดก็ขอให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแหน่เด้อว่าฝันจังซี่สิตีว่าจังใดเนาะ เป็นเพียงความฝัน เป็นการคาดเดาตัวเลขนะคะ ตำลาวคืนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้โชคดี มีชัยได้รับทรัพย์ทุกทุกท่านเด้อ พี่น้องป้องปาย เบิกทรัพย์ก็อวยพรให้โชคโชคหมานหมาน